สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดการทำผัดไทยและสเต็กแกะที่ D-Beach ยิ่งกินยิ่งติดใจ อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่พัทยากับภัตตาคารพัทยา Discovery Beach ในวันนี้ทางเชฟได้เตรียมเมนูเด็ดทั้งสองเมนูไว้ให้คุณเอและคุณนิรุตได้มาล้วงสูตรเด็ดของที่นี่กันครับ
ทางนี้ครับ คุณนิรุตครับทางนี้
ครับผม
สวัสดีครับพี่เชฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนิรุตครับคุณนิ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
รุตครับอีกมือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนครับ
อีกมือหิ้วหิ้วจานมาครับ
<laughs>
กลัวแตกครับหนีบไว้ครับยกไม่ได้ครับ
แล้วเอามาทำไมครับจานหิวหิว
หิวครับหิวจะมาขอกินเชฟครับ
เชฟครับหิวครับ วันนี้จะทำอะไรให้ทานครับ
ครับ ก็จะมีเมนูอยู่สองเมนูครับ เมนูไทยแล้วก็ยุโรปครับ
ครับ
คือผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งล่ะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสเต็กแหลมฉบับครับ
อันนี้เป็นผู้ช่วยอ๋อผู้
และ
ครับผม
ช่วย
และพี่พี่เชฟชื่ออะไรครับ
ทำ
เออพี่เชฟชื่ออะไรอ่ะ
กิตติพงษ์เดชพละครับ เป็นเชฟที่ Discovery Beach ครับ
เชฟมา เราเริ่มกันเลย เมนูแรกคือ
แล้ว จะเริ่มยังไงทำอะไรก่อนนะผัดไทย
ครับครับก็ก็ก็คือ
ผัดไทยกุ้งสด
ทำทำไข่
ครับ
อันนี้ก็ลวกเส้น
ต้องเส้นจันทร์ไหม
ครับผมเส้นจันทร์ครับ
นะ
บาง
อ่า
ครับผม
ที่เขาเขาไม่ลวกอย่างนี้เขาลงไปผัดกับน้ำเลยก็ได้นะแต่ของเชฟนี่ใช้ลวกนะ
ครับผม
ต้องลวกก่อน
ฮะคุณผู้ชมครับ
อันคือหอมแดงครับ
อันนี้หอมแดงนะฮะครับ
ครับผมครับ
หอมแดงสับนะ
ครับ
ครับผม ใส่ไข่
ใส่ไข่ไปอีก
ใส่ไข่อีก
ครับผม
ใช่ไหมโอเคไหมโอเคไหม
อ่านี่ไข่เริ่มสุกแล้วนะ
ครับผมครับ
น้ำผัดไทยใช่ไหมโอเคไหม
น้ำผัดไทยสูตรนี่นะครับ
สุดใส่อะไรบ้างน้ำผัดไทย
แล้วน้ำผัดไทยนี่ซื้อจากร้านไหนครับ
ไม่ได้ซื้อที่จากร้านไหนครับ ซื้อที่นี่แหละครับ
ซื้อกลับบ้านได้ไหมครับ
ขายไหม
ได้ครับได้
น้ำผัดไทยประกอบไปด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ใส่หอมแดงซอยลงไป แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่เคยป่นละเอียดลงไป เติมเกลือเล็กน้อย เคี่ยวจนส่วนผสมทุกอย่างออกมาเป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นครับ
หลังจากนี้ก็ เป็นกุ้งแห้งสีสวยๆนะครับ
กุ้งแห้งแล้วก็ถั่วป่นนะครับ ใบกุ้ยช่ายครับ
ใบกุ้ยช่ายนะครับ
แล้วก็ถั่วงอกครับ
ถั่วงอกนะครับ ใส่กุ้งตัวใหญ่คุณผู้ชมครับใช้ได้เลยทีเดียวเอามาเปิดไฟ
อันนี้คือเมนูแรกคือคือคือเสร็จก่อนนะครับ พักไว้ก่อน
ให้มันเย็น
พักให้มัน นี่อะไรฮะ
เนื้อแกะย่างครับ
เออ เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห พี่เอ๋ก็
เชฟ
เล่นเอาตกใจเชฟ
ใช่ไหม
หอมสับกระเทียมสับนะครับยัง
หอมสับกระเทียมสับคุณผู้ชมฮะ โอ้ย
คิ้วหายไปข้าง
พี่บุรุษหายไปข้างแล้วครับ
ช่วยคุณช่วยกรุณาบอกได้ไหม
โอ้ ใส่เกรวี่ครับเกรวี่ซอส
ทำไมอบ
ครับผมอันนี้มันคล้ายๆกับ steam
คือ
ย่างแล้วมาอบด้วยกระทะนี่เพิ่งเคยเห็น
ครับ โอ้โหนี่นะ
อืมครับผมทีนี้ก็จะเป็นการลงจานนะครับจัดจานลงจานแล้วครับคือคือเสร็จแล้วครับ
ครับ อ๋อจะจัดลงจานแล้วนะครับ โอ้โหนอกจากทำกับข้าวแล้วแล้วยังจัดเร็วด้วยนะเดี๋ยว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  คุณรุ้ครับเขาห้ามดื่มของที่มีแอลกอฮอล์ออกอากาศนะครับ
มิ้น
อ๋อนี่คือมิ้น
ไม่ใช่เหล้ามิ้น
ที่ อ๋อมิ้น
ไม่ใช่เหล้ามิ้นมิ้นมาทำซอส
มิ้นเฉยๆที่ทำซอส
แต่ว่าดื่มได้
ดื่มอย่าดื่มเลยครับเผ็ดหรือว่า
อุตส่าห์เอากับแก้มมาอย่างเรียบร้อย กะดื่มมิ้นกับเต้าหู้เลยเนี่ย
ดีมากฮะ
ตัดมา
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ยห่อมาซับแน่นเลยเนี่ย
เออ
เขาหน้าใส่กุญแจด้วยสินะเชฟ
เขาออกเก่งคุณเลี้ยงรถครับโอ้ขอบคุณครับ
เพราะติดกระดูกไม่ได้ผู้ดีไม่กินกระดูก
ขอบคุณครับ ยังไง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 
น้ำผัดไทยเขาทำมาได้ทีเด็ดเลยน้ำข้นๆอย่างเงี้ยที่เขาใส่โป๊ะลงไป
ครับ ครับโอเคนะ
ครับผมสบายใจ
อร่อย
มั่นใจ
ครับ
มาก
ไหมคุณผู้ชม
ครับผม
ตัวเส้นเขาเนี่ยมันมีรสชาติเลย
มา
ตัวเส้นคุณอะอร่อยเลย
อืม
ครับ
อันนี้อร่อยเลยทำไว้เป็นกลางพอดีแล้วเลยถ้าเปรี้ยวเขาบีบมะนาวอีกหน่อยอย่างพี่เอกกำลังจะพูดแล้วแต่ละผมผมต้อง
ครับผม ครับ
นาว
มีพริกป่นสาดลงมาอีกหน่อยเป็นผัดไทยที่อร่อยเลย
ครับผม
คุณผู้ชมผัดไทยที่ D-Beach Restaurant ที่เชฟผัดเนี่ยรสชาติเป็นผัดไทยกรุงเก่าประมาณนั้นคุณผู้ชมครับรสชาติแบบนี้เลยคุณผู้ชมมาที่หาทานต่อคิวกันเยอะๆแบบนั้นน่ะผัดไทยที่นี่อร่อยใช้ได้รสชาติดีนะครับคุณเชฟครับ
ครับ ครับผมไอตัวนี้ก็คือเนื้อ
เนื้อ
ไอ้
แกะย่าง
ไอ้เขียวๆเนี่ยก็คือน้ำมิ้นที่ผมพูดถูกไหม
ครับ
น้ำมิ้นครับ
เป็นน้ำหวานน้ำมิ้นนะ
เอาละเชฟ
อืม
เราจะทานแล้วเชฟจะราดอะไรอีกไหมฮะ
ก็แล้วแต่ถ้าบอกคุณชอบมิ้นคุณก็ราดลงไป
ก็เออ
โอเคถ้าไม่ชอบมิ้น
อย่างที่ผม หรือไม่ชอบมิ้นก็ราดเกรวี่
ราดเกรวี่คุณผู้ชมนี่เลย
ราดไปเลยนะ
ชนฮะ
ตัวดีเลยที่อุดตัน
ชน
ตึงเพื่อคุณผู้ชมครับ
เชฟคนนี้บ้าไปละ
ทำไมทำไม
ไทยก็อร่อยฝรั่งก็มันมันหอมอะไรอะเชฟ
หอมพวกเครื่องเทศพวกโรสแมรี่ครับหมักหมักเจบี้สดลงไปด้วย
อ๋อ
อ๋
แล้วแก้เจบี้
อ๋ออ๋อคุณหมักไปแล้วใช่ไหม
อ
ครับผม
ก่อนที่คุณจะไปย่างใช่ไหม
ครับผม
นี่ผมเหลือชิ้นแรกไว้นี่
อืม
ผมตัดสินละ
อืม
ทั้งสามชิ้นรสเท่ากันครับ
คือประมาณหิวประมาณว่าหิวคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณครับ <laughs>
วันนี้รอบจานรอบโลกบุกครัวมาถึง D-Beach Restaurant ที่พัทยามาเจอยอดเชฟทำอาหารลองทำแบบเชฟก็ดูหรือว่าผ่านมาทางนี้มาแวะชิมรสชาติดั้งเดิมที่เขาผัดรอบจานรอบโลกสัปดาห์หน้าไปชิมอะไรที่ไหน
ตามเราไปให้ได้นะครับเราจะไปค้นสูตรแบบนี้ไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยอร่อยแล้วก็บอกว่าอร่อยหรือแม้กระทั่งทานแล้วก็ทอดด้วยอะไรทำจากอะไรก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชม
ครับ ครับ สัปดาห์หน้าเราไปทานของอร่อยแน่นอนแบบคุณนิรุตฮะจะมาถ่ายรายการไม่ทานข้าวมาตั้งใจมาทานของอร่อยที่นี่เลยสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณรุตขอบคุณครับสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับเชฟขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมาก
ครับผมครับ
อร่อยมากเชฟ
ขอบคุณครับที่ให้ เกียรติ
mashed potato ก็อร่อย
รอบจานรอบรู้ สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูสุขภาพบางกอกแอนตี้เอจจิ้งเซ็นเตอร์
ภูมิแพ้อาหารแฝงคืออะไรนะครับ ภูมิแพ้จะมีสองระบบนะครับคือคือภูมิแพ้เฉียบพลัน อย่างเช่น กรณีที่ผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาเรื่องแพ้เนยถั่ว หรือว่าแพ้กุ้ง อันนี้จะเป็นอย่างเฉียบพลันนะครับ เป็นภายในประมาณ สามสิบ นาทีนะครับผู้ที่จะการเป็นลมพิษ หรือบางคนก็จะมีอาการหลอดลมหดตัวหดเกร็งได้ อีกแบบหนึ่งคือเป็นภูมิแพ้ที่แฝงนะครับ เช่นเราทานอาหารที่เราแพ้ไปนะครับ บางที สามสี่ วันถึงจะเริ่มมีอาการอาจจะเป็นรังแค มีอาการคัน มีกลิ่นตัว ตกขาวมีกลิ่นอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการแพ้แบบแอบแฝงนะครับ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์สามารถตรวจได้ ด้วยการตรวจหาภูมิแพ้ชนิดที่เรียกว่าเป็น ไอ จี จี นะครับ สามารถที่จะตรวจอาหารได้ถึงประมาณ สองร้อย กว่าชนิด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีภูมิแพ้แอบแฝงเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ว่าเราแพ้อะไร และเราก็งดอาหารสิ่งนั้นนะครับ ประมาณ หก สัปดาห์ถึง สิบสอง สัปดาห์เนี่ยอาการเราจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทราบว่าเราแพ้อะไร แล้วก็รักษาตามอาการ เช่นอาจจะทานยาแก้แพ้หรือทานสเตียรอยด์ก็จะเป็นการกดอาการไว้เฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุครับ
สัปดาห์หน้าพบกับร้านอาหารเก่าแก่อายุกว่า หกร้อย ปี ชิมชิฟฟ่อนใบเตยมูสมะพร้าวอ่อนที่ระยองล้วงสูตรเด็ดการทำอกเป็ดราดซอสส้มที่เกาะเสม็ด